ชีวิตคนน้อยใหญ่หากินไปสืบมือบอกคือดามดำกัน บางคนหารับจ้างขุดมันคว้าหัวกอย หากินหอยกินปูตามวิถีชาวบ้าน ผู้ใดมีเงินล้านสุขสบายบ่แค่นั้น บ่ว่านอนหรือนั่ง มีแต่คนแล่นสวนตามแท้ตั้งแต่ใจ ผู้ใดทุกข์ยากให้บัดแห่งเติมทวีนา ตกถึงคราวอาจตัดขาดบ่มีไผสิมาสวน ฟังสำนวนขบวนเรื่อง เอ่ยสำเนียงออกมากา จันชายเป็นสาวบ่ทันมีคู่ซ้อนมันนอนอยู่วางสวง คิดจะมีคู่หลวง มามองความเคียงกันเนย พอได้เขาก็ดูแลคงสบายหายอ่อน จังสิวันเก่าเอาสองเครือเฮาพ่อกาแม่ อย่าลูกเป็นสาวแก่ ปล่อยไว้โดนมันสิแย่ หาทางแก้แม่นบ่มี น้องเอ้ย ฉันเองเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านมีนามว่าจันฉาย อายุ 20 ปีปลาย แต่ว่ามีผัวซ้อน เดี๋ยวนี้นอนกัดกลุ่มอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว คันบ่เที่ยงก็บ่ได้ ผัวซ้อนกองสองซะแล้วเนี่ยเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวัน พ่อแม่บ่เคยถามไถ่ลูกเลยว่า อยากได้ผัวบ่ลูก ปีใหม่แล้วเนี่ย เสียผัวบ่ลูก บ่มีถามเลย
โอ้ จันฉาย บอกไม่กระดาษจังไหนจังว่าพ่อกับแม่จังซั่น ว่าจังไหนบอกมาดี
ๆ โอ้ แต่จันฉายเนี่ยเป็นสาวแล้ว อยากมีผัวซะแล้วเนี่ยพ่อกับแม่ค่ะ
อยากได้ผัว
ไม่เป็นอย่างนี้ โอ้ยลูก คันยามมันสิได้ มันก็สิได้เองหรอก บ่ต้องมาจมกันซั่นหรอกลูก โอ้ย มันเลยไม่เป็นสาวเกินไปแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นสาวเฒ่าแล้วว่าที่พออยากได้แฮงก็จะมีผัว
แฮง
แฮงคำไหน
แฮงแต่ว่าน้องตุ๊กแกร้องไห้แล้ว
แต่อยากได้บ่ยากนะ ไม่ได้จะพาไปเอา
เอาไงกันจ้ะ
โอ้ย ไปอย่างนะ รถไฟมีรออยู่นะฮะ
นี่ นี่ นี่
โอ้ย ใช่
เอาไปตุ้มนี่
มันคือทุ่มเลี้ยงสร้างคน
โอ้ย จะได้เรียกมาก อภิชัย
มันเป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
เอ้ย ได้ผัวแล้วนี่เรียกมาก
อยากได้ผัว
เออ
เอ้ยก็อยากถามว่าเนี่ย เวลาเราอาบน้ำนี่ เราบ่เคยได้ส่องกระจกเลย
ส่องอยู่แต่ว่าส่องบ่หมุนเอื้อน
ส่องกระจกเบิ่งแหน่ เจ้าของเฒ่าโตโซเตเซโพโวเพเพียผู้ใดจะไปอยากเราอยู่หันเป็นได้บ่
แม่นอภิชัย ก็เบิ่งเอื้อยจันฉายเฮาเนี่ย เวียกงานการบ่สร้าง เสาแลงจ่มแต่อยากได้ผัว ไผสิอยากได้ไปเป็นเมีย
โอ้ ปากว่าขอไปเลย บอกปากเสียไป
โอ้ย ตุกข่อยก็เว้าหยอกเจ้าซื่อๆดอกเอื้อย ผมขอโทษครับเอื้อยที่เว้าล่วงเกินเลย เลือกเอาเลยตามใจไผผู้ถืกใจเจ้า
บ่ได้มีผู้ถือ
แนวว่าซักเขานี่ก็มีดีลูกผู้ใหญ่ แม่นไปใส่มาใส่ คนก็ลือซายองขอเขานั้นเป็นผู้นำแม่นสิไปไปกำบ้านทินสถานใด ลูกพญายคำสิงสาเซ็งคนเบา
สาวซาลูกสาวซา
ว่าไทยเฮานี่เทิงผู้ดีเทิงลูกลา
ความจริงเปิดเผยละ
ว่าจะไหนน้อ พอที่พ่อให้เอื้อยแล้วนั้นได้บ่น้อ โอ้ยนอนอพ่อเอ๋ย หายแล้วไม่พอ
เอา
จังไหนล่ะเฒ่าเฮา
เรื่องนี้ฟังพอเด้อทุกคน ผู้ใดอยากได้ผัวยกมือขึ้น ผู้ที่ยก
อ๋อ
โอ้ยข่อยหลง
เอา
ข่อยหลง
เอาแม่ล่ะลูก
ข่อยหลงแล้วไม่ถามว่าอยากได้เมีย เออ
ก็ได้เฒ่าที่ไม่น้อยสอน เพราะกันไม่อยากได้ผัวแหม่
อยากได้หนูก็อยากได้เท่ากันละแม่
โอ้ยต่อยสะก้อนก็สองคนเอาไว้ให้ฉันขายเอาก่อน
เอาจันชัยฟังพอ พ่อหากมีเสียไว้แต่ผู้ที่ว่าท่านเกิดไผกำเนิดลูกน้อยที่เขาให้ดอกบัวเฮือนพ่อกับมีเสียวอยู่นั่นก็คือเขาพ่อคำผง แล้วก็ทำแม่บุญคืนพ่อกับแม่ก็ได้สัญญากันแล้วนี่ว่าผู้ใดมีลูกผู้หญิงลูกผู้ชายสิให้แต่งงานกันแต่แต่งงานบ่ได้ผัว
เอาจังสิจันฉายไม่ได้ทำไมคะให้ลูกไปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้นะลูกนะ
เก็บเสื้อผ้าไอ้อพยพ
แต่ว่าละ มันดีไปไหนลูก
ไปเลยบ่แม่
แม่สิพาไปสู้เอาผัว
ซื้อไผ่ยังมีหลวง
เอาเดี๋ยวจะมีผัว
ที่พอทหารหลวง
เออ
จังสิล่ะคนดวงดีไปกินกับพ่อเฮ็ดเป็นสิล่ะ
ของขวัญปีใหม่
แม่แล้วลูกของขวัญปีใหม่เอาจังสิเท่า คอยว่าสิชวนเจ้านี่พาจันฉายไปเงื่อนพอเจ้ามือนี่แม่เท่า
ถ้าจะสั่งเอาตามที่เจ้าบอกละเขาเอ้ย
ไหนล่ะเพราะฉันลูกเขาสิผูกคอตายอยู่เลย
ผู้ใหญ่สิ่งฟังเนื้อเบาบัดคือเขา เบาอยู่ สิไปสู่ลูกเงินให้ลูกสาวกำไปโต เป็นตานาตอนโอ คนยุคใหม่ให้เท เทเตียงต้องทันกินอย่าอยู่โดนนันตา ให้มาจากกับเจ้าสองคนเฮากับเสียวให้มีลูกสาวเดียว ลูกใส่เดียวเขาห่วมท้องสิน้องให้ดอกแต่งงาน
ฟังเอาเด้อพ่อท่านคนเขาเรียนว่าเสียงดัง ให้ฟังเอาคักคักปันนิทานสิลงมวน พ่อมาต้นกันแล้วแก้วได้ยะตาอยู่ สิไป สู้เอาลูกเขยของพ่อเจ้าในมื้อนี้ เฮามาเฝ้าแม่นเพิ่นไป ลูกแม่เอ๋ย
ละนา